วันนี้นะครับ อันนี้คือสภาพ ไอโดนะครับ ที่เราไป ตกมาวันนี้ครับ ก็วันนี้ครับ ได้มาสามแต้มนะครับ ของพานลบนะครับ เราจะมาดูว่าพานลบเขาจะรังสรรค์ เมนูอะไรครับ อันนี้คืออ่าชำแหละแล้วนะครับชำแหละเป็นตัว อันนี้คือส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวแล้วก็มี พุงแล้วก็มีไข่นะครับ อันนี้นะครับ เอาละครับ นี่ครับผลงานของพานลบนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้เขาชำแหละเรียบร้อยนะครับ เป็นเนื้อเป็น ชิ้นเลยนะครับ วันนี้พานลบทำเมนูอะไรนะครับ
ลวกจิ้มน้ำพริก
ลวกจิ้มนะครับ ดูครับ ชะโดนะครับ นะครับ ขนาดประมาณไซส์ประมาณเท่าไหร่
ห้าห้าโล
พานลบ ห้าโล วันนี้ได้สามตัวนะ สามตัวเนี่ย ก็
ของแตกต่าง
เมื่อกี้ที่เราไปถ่ายเนี่ยก็จะเป็นแบ่งไว้ให้อ่าพันหยงนะครับหนึ่งชุดหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะมา อีกตัวเราก็จะมาลวกจิ้มนะครับ แล้วก็ ทำตอนนี้กำลังทำเครื่องปรุงอยู่นะครับ โดย เชฟแจ้นะครับ
ผู้ชำนาญงาน
ผู้ชำนาญงานนะครับอ่าสวัสดีครับเชฟแจ้ครับ
สวัสดีครับผม
นะครับ สะเดาหวานครับ มีแต่ยอดนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะใช้ลวกนะแล้วก็มา น่าจะมาแก้มนะครับ ตรงนี้ครับคอยติดตามดูครับว่าหน้าตา จะเป็นยังไงนะครับ
โอเค
ไปก็ได้ไป
ครับผมวันนี้เรามีคนดังนะครับในกลุ่ม ของเราเอง ชื่อพานต้อมนะครับ เขาก็เพิ่งเลิกงานมาหมาดๆเหมือนกันครับ ดิ่งเข้ามาโดยตรงเลย
สวัสดีครับ ผมคนดังนะครับ วันนี้ นี่ครับ ดังไฟนะครับ ถ้าไม่มีผมไม่ได้กินแน่นอนครับวันนี้
ลวกจิ้มไหม
ดังไฟนะครับ คือการจุดไฟของเรานี่เองนะครับเขาเรียกคนดังนะครับ คนนี้ มีความจำเป็นสำหรับแก๊งนะครับ โอเคครับ
สายเมนู
สวัสดีครับ วันนี้ก็ เมนู เมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรครับ เห็นหั่นกันน่าดูดูครับดูครับดูครับ อืม ความพยายามครับผม ดูครับ เมนูนี้อ่าพลานจะทำอะไรนะเชฟจะทำอะไรนะ
ปลาส้มครับ
ปลาส้มปลาชะโดนะครับ นี่ครับ
แล่ละชิ้นก่อน
แล่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
แล้วก็สับ
แล้วก็สับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี สำคัญคือ
กระเทียม
กระเทียมนะครับ นี่นะครับ
ขาดไม่ได้คือปอกกระเทียมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวติดตามดูครับว่า เมนู
ปลาส้ม
ปลาส้ม
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
เมนูปลาส้มจะเป็นยังไงครับอันนี้แค่ปอกกระเทียมนะครับแต่ว่ามีเครื่องปรุงอีกเยอะแยะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ สับใหญ่เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ ถึงคราวเมนูลวกจิ้มนะครับ ดูครับ เนื้อปลานะครับให้ดูชัดๆนะครับปลาชะโดนะครับ ที่ใครบอกว่าเนื้อซุยเนื้อซุยนะครับ นี่ครับเนื้อใสปิ้งเลยครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ลวกจิ้มนะครับเมนูนี้ นะครับนี่นะครับ นี่ครับหม้อที่เราเตรียมไว้แล้ว นะครับตอนนี้เราจะไปลงหม้อนะครับลวกจิ้มนะครับ ครับนี่ครับน้ำกำลังเดือดนะครับใส่ลงไปแล้วครับมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในนี้นะครับ นะครับ นะครับอันนี้นะครับคือการ ลวกเหมือนจิ้มจุ่มนะครับประมาณ สามถึงสี่นาทีนะครับ ไม่นานมากนะครับเพราะถ้าน้ำเดือดๆนะครับ นะครับ ไฟกำลังแรงนะครับ เอาละครับสุกแล้วนะครับ พอดีแล้วนะครับ นี่นะครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อของปลาชะโดนะครับ ตักใส่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมา เสด็จน้ำนะครับ ครับ ปลาตัวนี้ไซส์ประมาณห้าโลนะครับ ก็ทำได้ สองเมนูนะครับ ปลาส้มปลาชะโดกับลวกจิ้มแล้วก็มี ต้มหัวปลาชะโดนะครับสามเมนูนะครับรวมเป็นสามเมนูนะครับ ครับ อันนี้นะครับคือโฉมหน้าของลวกจิ้มปลาชะโดนะครับ เดี๋ยวจะให้ อ่า พรานแจ้นะครับ ให้พรานแจ้เป็นคนชิมให้ดูนะครับ นะครับตอนนี้นะครับพรานแจ้ก็อันนี้อะไรครับแจ่วเนาะ
แจ่วครับ
อ่าแจ่วขมนะครับอืม
แจ่วขมนิดหน่อยพอโอ้โห
นะครับตอนนี้นะครับ เป็นไงครับ อื
หวาน
สุดยอดนะครับ
อร่อยครับ
อย่างที่เขาพูดไหมครับ พรานแจ้ว่าเนื้อซุยเนื้ออะไรเงี้ย
โอ้โหเนื้อแน่นปักเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือส่วนที่ จะทำปลาส้มนะครับดูเนื้อนะครับ โอเคนะครับ คลิป เมนูลวกจิ้มก็ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับอ่ะให้พานลบนะครับ เป็นไงครับการันตีครับ แซ่บเวอร์กันเลยนะครับโอเคนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ มาแล้วครับตอนนี้นะครับ เมนูที่สองนะครับ ต้มหัวปลาชะโดนะครับ อันนี้ใส่อะไรมั่งพัน ใส่ปลาก่อนนะครับทุยครับผม อะไรนะ ใบอ่าชะมวงเนาะ
กระบวง
ใบชะมวงเพิ่มความเปรี้ยวนะครับใบหม่อนนะครับสมุนไพรนะครับ
ใส่แล้วรสชาติจะกลมกล่อม
อันนี้เป็นใบหม่อนนะครับเมื่อกี้เราพูดกันเล่นๆเฉยๆนะไม่มีนะครับกัญชา
รัฐ รัฐรัฐรัฐบาลไทยเขาไม่ให้ใส่กัญชาครับเราก็เลยเปลี่ยนแนวครับ
ครับผม
เป็นใบหม่อน
วันนี้นะครับ เชฟผู้ปรุงรสนะครับรับผิดชอบโดย เชฟลบนะครับพานลบของเรานี่เองนะครับ ต้มหัวปลานะครับ
อ่าไปดูที่ตักมาที่ตักไปเมื่อกี้
อ่าไปดูที่ตักนะครับ
พุงล้วน
ได้แล้วนะครับอันนี้เมนู ต้มหัวปลาชะโดนะครับนี่แค่หัวปลากับอ่ามีพุงและก็ไข่ด้วยนะครับ
ๆยำ พุงพุงไข่ด้วยพุงไข่
ขอช้อนหน่อยครับ ให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับ นะครับอันนี้นะครับ
ไข่ครับเนี่ยไข่
อันนี้เป็น
ไข่ปลา
ไข่ปลานะครับโอ้โห
ยิ่งกว่าไข่ปลาคาเวียร์อีก
ใหญ่ที่ไหน
เชฟแจ้พานแจ้ว่าโอ้ยิ่งกว่าไข่ปลาคาเวียร์นะครับแต่อันนี้คือ สุดๆแล้วนะครับของเมนูบ้านๆนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเมนูที่สองแล้วนะครับ เมนูนะครับที่สามนะครับ คือปลาส้มพระเอกของเรานี่เองครับ ปลาส้ม ฟักปลาชะโดนะครับ ตอนนี้ก็มี นี่ครับเกลือนะครับ
เกลือ ข้าว
ข้าวข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว กระเทียม เทียม
กระเทียมนะครับ โอเค
ขาดไม่ได้เลยครับ
อันนี้อ่า
ขาดไม่ได้ครับโอมามิครับ
พิเศษนะครับ
ผงนัวผงนัว
นิดนึงนะครับ
โอมามิครับ
ใส่มากก็
อร่อยมากครับ
ใส่น้อย
อร่อยน้อยครับ
โอเคครับผมรู้เรื่องครับ
ไม่ไม่เปรี้ยวเลยครับไม่เป็น
<laughs> ไม่เป็นนะครับอ่าโอเคครับ
อืม
นี่คือเนื้อปลาที่เราหั่นไว้นะครับ
อ่า อ่าใส่เกลือนะครับ
ใส่เกลือนะครับตามอัตราส่วนของแต่ละสูตรเลยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เขาจะ แนวอย่างนี้นะครับ
ทำไปบ่นไป
นะครับ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้ไม่ไม่มีสูตรตายตัวนะครับแล้วแต่ว่า
ใช่ชิมครับ
ใครจะทำได้นะครับ
กระเทียมครับใส่โอ้โห
ใครจะทำเป็นนะครับเพราะว่าปลาชะโดแล้วก็แล้วแต่
ใส่หมดแล้วครับ
แต่ละถิ่นนะที่ทำเนาะ การคั้นนะครับคั้นนี่ใช้เวลานานมากเลยนะครับเพื่อให้เครื่องปรุงเข้า เข้าเนื้อนะครับ นะครับดูเหงื่อไหลใครย้อยครับของพานนะครับ ทุ่มเทสุดใจนะครับ
กลัวเพื่อนๆไม่กินครับ
อ่าเพื่อนๆได้กินกันทุกคนนะครับ นี่นะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ไปตกไปล่ามาได้ก็ต้องมาทำเมนูนะครับ มาทำกินกันนะครับ
ไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่า
วิธีพานนะครับ
ภาพนิ่งอะไรนี่
ตอนนี้รู้สึกว่าการคั้นจะได้ที่แล้วนะ
เตรียมห่อใบตอง
ปึ๊บอ่ะครับ เตรียมห่อใบตองนะครับ มีการปั้นเป็นลูกๆนะครับ
เอเท่ากันเลย
ครับ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ เนื้อที่เข้ากันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
เป็นเหนียวเหนียวนะ
จะเหนียวๆนะครับ ปั้นเป็นลูกๆครับ เดี๋ยวจะเอาใบตองมาห่อนะครับ นี่นะครับ ดูครับฝีมือ
ประมาณสัก
น่าจะได้ประมาณสัก สามสิบ
สามสิบอะ
สามสิบสี่สิบนะครับ
เพราะทำลูกใหญ่ไง
ใช่ครับ ทำลูกใหญ่เต็มที่นะครับ ไม่ได้เอาไปขายอะไรครับ แจกเพื่อนฝูงนะครับ
ถ้าทำลูกเล็กน่าจะได้ห้าสิบ
ครับผม
เราทำกินกันไงเราไม่
ทำกินนะครับ ทำได้มาคือทำกินนะครับ ไปหาเองทำเองกินเองนะครับ
นักเลงพอ
ครับ นักเลงด้วยครับ โอเคนะครับครับ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงเวลาห่อแล้วนะครับ จริงๆห่อไปได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า มาไม่ทันนะครับ จะสาธิต ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับ แล้วก็ใบตองนี่คือทำความสะอาดมาแล้วนะครับ ดูครับ
ถ้าใบตองทำความสะอาดแล้วถ้าใบเตยต้องล้างครับ
โอเคครับผม มียิ้มกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ฮาครับ เงียบกริบ
จิ้งหรีดใครเลี้ยงไว้
อันนี้ครับ ใส่เข้าไปแล้วทำไงครับ
ห่อครับ
ห่อแค่นั้นเองครับ ม้วนๆครับผม
ม้วนม้วนครับสวยก็เอาครับไม่สวยก็ช่างมันครับ
สวยก็ช่าง ไม่สวยก็ช่างอ่ะแต่ว่ากินได้นะครับ
ทำกินเองครับ หมุนครับ
นี่ครับหมุนครับหมุน
หมุนหมุนหมุนเนี่ยครับ
จีบนะครับ ตอนนี้จีบนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาง่ายๆครับ คือพับมาหากันนะครับ แล้วก็เอายางรัดรัดไว้นะ
อืมแค่นั้นแหละดูยางรัดได้จบแล้วกินได้
แค่นั้นเลยครับ สุดท้ายเป็นไงครับ
อ๋อ
ต้องแกะออกมานะ
กินครับ
<laughs> อารบบอกไว้นะครับ
สวยก็กินไม่สวยก็กิน
อันนี้อยู่ที่ข้างในเนาะไม่ได้ว่ารูปร่างนะแต่ความหอมนี่มันจะมาจาก
เออ ความอร่อยครับ เราทำกินเองครับเราไม่ใช่วิเซียนครับ
ครับ ความหอมนี่มันจะมาจาก นี่นะครับใบตองนะครับ
ใบตอง
เวลาที่หมักไว้นานๆก็จะออกกลิ่นมานะครับ จะรู้เลยครับ ระหว่างที่ใช้ อ่า พลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกกับตัว ใบตองนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ
ความอร่อย
ครับ ความอร่อยครับ ความหอมจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใบตองแม่ค้า ของดี
วันนี้ใบตองก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะแตกเยอะหน่อยครับ อันนี้เรา
แม่ค้าก็ได้
ต้องซื้อนะ เพราะไม่ได้ปลูกไว้นะครับ แต่ก็ใช้วิธีซ้อนกันหลายๆ หลายๆใบนะครับ นะครับ ดูความใส่ใจครับ อันนี้เอาไปขายไหมพัน
กินอย่างเดียวครับ
กินอย่างเดียวครับ ทำอะไรครับ แจก
แจกจ่ายครับ
แจกเพื่อนนะครับ ดูครับ ดูลงทุนครับ ดูครับ อือหือ ดูครับ
ใส่ใจครับ
ใส่ใจลงไปแค่นั้นแหละครับ
ทุกเม็ดครับ
แล้วก็จีบครับ
จับจีบครับ
เคยจีบเหมือนจีบสาวนะครับ
จีบยังไงก็จีบงั้นนะ ถ้าอยากจีบคนสวยก็จีบให้สวยครับ
อยากได้คนสวยต้องจีบสวยนะ
อืม ถ้าจีบไม่สวยก็อยู่ที่ความอร่อยแล้วครับ
พันลบบอกว่าไม่จำเป็นต้องสวยนะครับ เพราะว่า
เน้นกิน
รสชาติอยู่ข้างในครับ อันนี้เราห่อไว้เพื่อความ เป็นแพ็กเกจเฉยๆนะครับ
อร่อย
อร่อยนะครับ โอเคครับ ผมเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะห่อกันต่อแล้วก็เดี๋ยวก็ลากันไป
เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้เนาะ คลิปนี้ก็ได้เมนู เมนูของปลาชะโดที่เราไปตกกันนะครับ ที่พานลบไปตกกับพานแจ้นะครับ มาสามเมนูนะครับ วันนี้ ก็ครบเครื่องแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะพานนะ
อืมโอเค
โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม
ฝากกดไลค์
กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กด
สับตะไคร้ชับชับชับครับ
ครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ได้ภาพสวยๆครับ ปลาส้ม ปลาส้มชะโดนะครับ